สวัสดีครับ เคยสังเกตไหมครับว่า เบื้องหลังแอปพลิเคชันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันมีเทคโนโลยีที่ทำงานอยู่เงียบๆ คอยเชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันทำให้แอปต่างๆ มันคุยกันได้แบบทันทีทันใดเลย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผู้ส่งสารลับแห่งโลกอินเทอร์เน็ต ที่เขาเรียกกันว่า Webhooks ครับ เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาเราจ่ายเงินซื้อของออนไลน์ปุ๊บ อีเมลยืนยันถึงเด้งมาหาเราได้ทันทีเลย หรือว่าทำไมทีมโปรแกรมเมอร์ถึงรู้ได้ทันทีว่ามีคนอัปเดตโค้ดใหม่ คำตอบของเรื่องมหัศจรรย์พวกนี้ล่ะครับ ซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ ว่า มันมีวิธีสื่อสารกันอยู่ 2 แบบ แบบแรกเรียกว่า polling อันนี้เปรียบเหมือนการที่เราต้องคอยโทรไปถามตลอดเวลาเลยว่า มีอะไรใหม่ไหม มีอะไรใหม่หรือยัง ซึ่งมันก็จะน่ารำคาญหน่อยๆ ใช่ไหมครับ แถมยังเปลืองแรงด้วย ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ Webhook ครับ อันนี้เปรียบเหมือนการรอให้มีคนโทรมาบอกเราเองเลย เมื่อมีเรื่องเกิดขึ้นจริง ๆ ว่า เฮ้ย มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นแล้วนะ แบบนี้มันฉลาดกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพกว่ากันเยอะเลยครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบเป็นทางการหน่อยนะครับ Webhook ก็คือวิธีการสื่อสารระหว่างแอปพลิเคชันแบบเรียลไทม์นั่นแหละครับ โดยมันจะทำการส่งการแจ้งเตือนแบบ Push หรือก็คือผลักข้อมูลไปให้โดยอัตโนมัติเลยนะ เมื่อมีเหตุการณ์บางอย่างที่เรากำหนดเอาไว้เกิดขึ้น ก็คือ แทนที่เราจะต้องวิ่งไปถามเขา เขาวิ่งเอาคำตอบมาให้เราถึงที่เลย ไม่ต้องคอยร้องขอข้อมูลซ้ำๆให้เปลืองแรงครับ เอาละครับ พอเข้าใจคอนเซปต์กันแล้ว ทีนี้เราลองไปดูกันดีกว่าว่า ในชีวิตจริงเนี่ย เจ้าผู้ส่งสารลับที่ว่าเนี่ย มันไปแอบทำงานอยู่ตรงไหนในชีวิตประจำวันของเรากันบ้าง ตัวอย่างแรกนี่ผมว่าใกล้ตัวหลายคนมากเลยนะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นทีมครับ นั่นก็คือการแจ้งเตือนในแอปแชทที่เราใช้สื่อสารกันอยู่ทุกวัน อย่างพวก Slack หรือ Discord นี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ที่ทำให้ทีมทำงานร่วมกันได้แบบไม่มีสะดุด เอาล่ะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือ ขั้นตอนการทำงานของมัน ลองนึกภาพตามนะครับ สเต็ปแรกเลย พอโปรแกรมเมอร์อัปเดตโค้ดใหม่ขึ้นไปบน GitHub ปุ๊บ สเต็ปที่ 2 Webhook ก็จะถูกส่งออกมาทันทีเลย และสุดท้ายข้อความแจ้งเตือนก็จะไปโผล่ในห้องแชทของ Slack ทำให้ทุกคนในทีมเนี่ยไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมดเลย และถ้าพูดถึงในบ้านเรานะที่เห็นกันชัดๆ เลยก็คือ การใช้ Webhook กับ Line Messaging API ครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนช่องทางให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Line เพื่อสร้างแชทบอทที่คอยตอบโต้กับผู้ใช้งาน หรือว่าส่งการแจ้งเตือนต่างๆ ได้แบบอัตโนมัตินั่นเองครับ โอเค นอกจากเรื่องงานแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ Webhooks เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยก็คือโลกของ e-commerce แล้วก็การจ่ายเงินออนไลน์ครับ ซึ่งเป็นจุดที่ความเร็วและความถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยทีเดียว กระบวนการมันก็คือ พอเรากดจ่ายเงินเรียบร้อยปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังบ้านก็คือ ระบบจ่ายเงินอย่าง Stripe จะส่ง Webhook ไปบอกระบบของร้านค้าทันทีเลยครับว่า การจ่ายเงินสำเร็จแล้วนะ จากนั้นระบบของร้านค้าก็จะออกใบเสร็จ แล้วก็เริ่มกระบวนการจัดส่งสินค้าได้เลย ทุกอย่างเกิดขึ้นเองหมดเลย โดยที่ไม่ต้องมีคนมานั่งเฝ้าเลยครับ สะดวกสุดๆ อีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญมาก ๆ ของ Webhook นะครับ ก็คือการทำให้ข้อมูลในระบบต่าง ๆ เนี่ยมันอัปเดตตรงกันอยู่เสมอ หรือที่เขาเรียกกันเท่ ๆ ว่า Data Synchronization ครับ พูดง่าย ๆ ก็คือทำให้มั่นใจว่าข้อมูลในแอป A กับแอป B เนี่ยมันเป็นข้อมูลชุดเดียวกันเป๊ะ ๆ ตลอดเวลา สไลด์นี้อธิบายได้เห็นภาพสุด ๆ เลยครับ ลองดูในตารางนะครับ สมมุติว่ามีลูกค้าใหม่ลงทะเบียนเข้ามาผ่านแพลตฟอร์มการตลาด ถ้าไม่มี Webhook เนี่ย ระบบจัดการลูกค้าหรือ CRM ก็จะไม่รู้เรื่องเลย เหมือนอยู่กันคนละโลกเลยครับ แต่พอมี Webhook เข้ามาช่วยเท่านั้นล่ะครับ ปิ้ง ข้อมูลลูกค้าใหม่ก็จะโผล่ในระบบ CRM ทันทีเลยทำให้ข้อมูลของทั้งสองระบบเนี่ยมันตรงกันเป๊ะแบบเรียลไทม์ อันนี้สำหรับสาย Developer โดยเฉพาะเลยนะครับ Webhook เนี่ยถือเป็นหัวใจของกระบวนการทำงานยุคใหม่ ที่เรียกว่า CI/CD เลยครับ ซึ่งมันก็คือวิธีที่ช่วยให้นักพัฒนา สามารถเอาโค้ดที่เขียนเสร็จใหม่ๆ ไปโชว์เป็นเว็บไซต์จริง ๆ ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็อัตโนมัตินั่นเอง กระบวนการก็จะคล้ายๆ กับการแจ้งเตือนในแชทเลยครับ คือพอนักพัฒนาอัปเดตโค้ดขึ้น GitHub ปุ๊บ เจ้า Webhook ก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนคนส่งสัญญาณไปบอกแพลตฟอร์ม hosting อย่าง Netlify หรือ Vercel ว่า เฮ้ มีของใหม่มาแล้วนะ รีบอัปเดตเว็บด่วน แล้วเว็บไซต์ก็จะถูกอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ให้ทันทีเลยครับ มาถึงตัวอย่างสุดท้ายกันแล้วครับ อันนี้ก็ใกล้ตัวคนไทยมาก ๆ เหมือนกัน ใครที่ชอบไปงานอีเวนต์ต่างๆ น่าจะเคยใช้บริการของ Event Pop ซึ่งเขาก็ใช้เทคโนโลยีนี้เหมือนกันครับ เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับทั้งผู้จัดงาน แล้วก็ผู้เข้าร่วมงานเลย ลองนึกภาพผู้จัดงานนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนกดซื้อตั๋วในเว็บ Event Pop ระบบก็จะส่ง Webhook ไปแจ้งเตือนผู้จัดงานทันทีเลยทำให้เขารู้ยอดผู้ลงทะเบียนล่าสุดได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องคอยเข้าไปกด refresh หน้าเว็บเพื่อเช็คข้อมูลเองเลยครับ โอเคครับ มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพรวมกันแล้วนะครับว่าทำไมเจ้า Webhooks เนี่ยมันถึงสำคัญมากในโลกดิจิทัลทุกวันนี้ เรามาสรุปภาพใหญ่กันอีกทีนะครับ มีประโยคหนึ่งที่ผมว่าสรุปหัวใจของ Webhook ได้ดีที่สุดเลยนะ เขาบอกว่า Webhooks ขจัดความจำเป็นในการตรวจสอบ API ซ้ำๆ หรือที่เรียกว่า polling ทำให้การทำงานอัตโนมัติราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้แอปสมัยใหม่มันตอบสนองได้เร็วทันใจอย่างที่เราคุ้นเคยกัน ดังนั้นประเด็นสำคัญที่อยากให้จำกันได้นะครับ 1 เลยคือ Webhooks ทำให้เกิดระบบอัตโนมัติที่มันราบรื่นแล้วก็เรียลไทม์ 2 คือ มันช่วยกำจัดวิธีการเก่าๆ ที่ต้องคอยเช็คข้อมูลซ้ำๆ ที่มันไม่มีประสิทธิภาพ 3. มันทำให้ระบบที่อยู่คนละที่เนี่ยทำงานด้วยกันได้แบบเนียนๆ และสุดท้าย ทั้งหมดนี้ก็คือพลังที่อยู่เบื้องหลังการสื่อสารแบบทันทีทันใด ที่เราคาดหวังจากแอปยุคใหม่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปที่เห็นแอปพลิเคชันต่างๆ มันคุยกันได้แบบปุ๊บปั๊บ ลองนึกถึงเบื้องหลังดูนะครับว่าอาจจะมีผู้ส่งสารลับอย่าง Webhook กำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งอยู่ก็ได้ครับ